คุณผู้ชมค่ะล่าสุดนี้นะคะ ทางคุณบอยศิริชัยค่ะได้มาประกาศขายชุดค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยที่แบบว่าสิตัดชุดใหม่ทั้งเบิดนะคะพี่น้องค่ะสิแบบว่ามันหล่นโกดังหลายเกินไปค่ะ แล้วก็มีใครไม่รู้นะคะ ไปปล่อยข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะโดยทางคุณบอยศิริชัยนะคะ บอกว่ามีคนไปปล่อยข่าวว่าผมจะยุบวงงึดสิยุบด้วยเหตุผลใดล่ะครับ ทุกอย่างก็ดีอยู่นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่รู้ว่าผู้ใดไปเว้าไปทั่วเนาะพี่น้อง นี่แหละทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจผิดนะคะ ว่าทางบอสบอยเนี่ยสิยุบวงบอเดี๋ยวก็ขายรถบัสเดี๋ยวก็ขายชุดพี่น้องค่ะปิดวงไปแล้วนะคะ ในฤดูกาลที่ แปด จะเข้าสู่ฤดูกาลที่ เก้า ซึ่งทางบอสบอยศิริชัยเนี่ยต้องการเคลียร์โกดังนะคะพี่น้องคะก็คือชุดเก่าๆเนี่ยสิขายออกก็คือชุดเก่าๆเนี่ยสิขายออกให้มันเบิดนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เหลือเฉพาะแบบอันใดที่มันยังแบบว่าไม่ใหม่เพิ่งซื้อมาใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็อันใดที่ขายออกไปแล้วก็คือจะซื้อใหม่เบิดเลยค่ะพี่น้องค่ะก็คือมันล้นโกดังนะคะพี่น้อง นี่นะคะ ทางคุณบอยศิริชัยก็ได้ออกมาประกาศขายโดยมีใจความที่บอกว่าที่ขายชุดออกเพราะจะได้ตัดชุดใหม่ทั้งหมดชุดเก่าล้นโกดังไม่มีที่เก็บส่วนรถบัสที่ขายเพราะจะเปลี่ยนเป็นรถแอร์ทั้งหมดครับบ่ได้มีความคิดว่าสิยุบวงครับมีแต่สิสร้างไปหนาครับที่ขายคือขายของบ่ได้ใส่ครับนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทำให้หลายๆคนเนี่ยงงว่าเอ้าบอสบอยสิยุบวงได้จังใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะไม่รู้ว่าใครไปปล่อยข่าวมั่วแบบนี้นะคะหลายๆคนก็ซิงคิดอยู่นะคะพี่น้องค่ะว่าจริงไหมแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนนะคะมาไตร่ตรองดูดีๆก่อนมาดูก่อนว่าบอสบอยศิริชัยเนี่ยยุบวงจริงหรือเปล่าซึ่งถ้าคุณบอยศิริชัยจะยุบวงเนี่ยมันก็ต้องมีข่าวแจ้งทางคุณบอยศิริชัยอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าจะยุบได้ยังไงนะคะพี่น้องแต่ว่าสิยุบได้จังไดล่ะคะพี่น้องคะทุกอย่างก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีและก็กระแสตอบรับก็ยังดีอยู่นะคะพี่น้องคะสิมาว่ายุบวงได้จังไดบ่รู้ว่าไปเอาคำเว้าจากไสมาเว้าเนาะค่ะพี่น้องเป็นตางืดคนอีหลีได้เว้าไปทั่วนะคะถ้าใครได้ยินข่าวสารนะคะแบบว่าในหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยต้องดูข่าวสารอย่างจริงจังก็คือทางคุณบอยศิริชัยเนี่ยสิออกมาบอกประกาศเองกับตัวนะคะพี่น้องคะถ้าฟังจากปากคนอื่นเนี่ยไม่ได้ฟังจากปากคุณบอยศิริชัยแล้วเนี่ยก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะคะคุณผู้ชม มีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าถ้าคนติดตามใจเกินร้อยสิบ่มีความคิดปึกๆแบบนี้จ้า สมซื่อใจเกินร้อยเนาะจ้าปังๆเด้อมีแต่สิเฮ็ดสิสร้างวงใหม่เพิ่มบอกเพื่อนไปครับนี่นะคะ ผู้ใดก็เอาไปเว้าไปทั่วเนาะค่ะพี่น้องค่ะสุดยอดเลยในฤดูกาลหน้าอลังการงานสร้างรอชมค่ะลูกแอนบอยนี่นะคะ แม่นละอ้ายเอาไว้กะเก้าไปหน้าเพราะซื้อไม่ตลอดสุดยอดเลยครับนี่นะคะ สุดยอดเลยจ้าบอสเก่งอยู่แล้วสุดๆเด้อจ้าพร้อมสนับสนุนเต็มที่จ้า สุดยอดเลยหัวหน้าพัฒนาดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆนี่นะคะคุณผู้ชมค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะข่าวสารต่างๆนานาน่ะมันไม่ได้คัดไม่ได้กรองก่อนนะคะแล้วหลายคนคือหูเบากลับไปเสือเพื่อนเนาะแต่ว่าถ้าใครนะคะติดตามหมอลำใจเกินร้อยอยู่แล้วเนี่ยติดตามคุณบอยคุณแอนนะคะคุณผู้ชมค่ะติดตามอยู่แล้วก็ซิรู้เลยนะคะว่าเพื่อนเนี่ยประกาศขายชุดประกาศขายรถบัสนี้ย้อนหยังเนาะค่ะก็ตามที่แอดได้อ่านไปข้างต้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือไม่ได้จะยุบวงนะคะจะยุบทำไมกระแสยังดีอยู่เลยนะคะแล้วยิ่งกระแสตอนนี้น้องเพชรน้องพลอยถือว่ามาแรงมากๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วอีกอย่างในฤดูกาลหน้าเนี่ยทางบอสบอยเองแล้วเนี่ยก็ยังได้ประกาศบอกอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะว่าสิอลังการกว่าเก่านะคะรูปแบบแสงสีเสียงพี่น้องค่ะฮอดว่าสิใส่จอ แอล อี ดี พุ่นเด้อพี่น้องรอถ้าเบิ่งโลดนะคะว่าสิเฮ็ดจังใดนะคะสำหรับฤดูกาลหน้าเราก็ไม่สามารถการันตีได้นะคะต้องรอฟังจากปากบอสบอยศิริชัยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ซ้อแอนนะคะพี่น้องเพราะว่าบริหารร่วมกันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นเจ้าของวงร่วมกับบอสบอยศิริชัยแล้วนะคะสำหรับซ้อแอนนะคะสามารถติดตามได้เลยนะคะเปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลหน้าประมาณช่วงเดือนตุลานะคะคุณผู้ชมถ้าจำไม่ผิดนะ หลายคนก็บอกว่ามีแต่จะปังๆเป็นหน้าค่ะไม่มีเหตุผลที่จะยุบวงใจเกินร้อยมีสองผู้นำที่พัฒนาผลงานการแสดงทุกโชว์ทุกชุดล้ำสมัยสวยงามอลังการได้เยี่ยมขนาดนี้เพราะใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อแฟนคลับประทับใจและใส่ใจในองค์กรคนรอบข้างเสมือนคนในครอบครัวจึงคิดปรับเปลี่ยนให้ลูกวงสะดวกสบายมากขึ้นนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่า เพราะว่าในฤดูกาลหน้านี้เนาะค่ะสิได้อลังการค่ะก็เก่าต้องรอติดตามพลาดบ่ได้เลยนะคะพี่น้องค่ะขอให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นไปใจเกินร้อยนี่นะคะ ปากคนก็มักเป็นแนวนี้ล่ะบาดสิเว้าบาดสิมีก็เว้าไป พี่น้องค่ะ ก็เว้าไปทั่วอีหลีนะคะอยากให้หลายๆคนเนี่ยสังเกตดีๆนะคะพี่น้องคะก่อนสิเชื่อคำเว้าผู้ใดเนาะค่ะบางคนก็บอกว่าแสดงว่าบ่รู้จริงเนาะเพิ่นก็อัปเดตสถานการณ์มาเรื่อยๆเรื่องรถเรื่องชุดขอให้ได้เว้าเนาะผู้เว้าผู้ปล่อยข่าวก็ได้ว่าซั่นว่าว่าแต่ได้เว้าคือสิมักเว้านี่แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้องเข้าใจด้วยนะคะทางบอสบอยเองเนี่ยก็มีเหตุผลที่จะปล่อยออกแล้วก็ซื้อมาใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าด้วยความปีหน้าฤดูกาลที่เก้า ก้าวหน้าก้าวหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะเก้าไปทั้งหน้าเก่าไปเรื่อยๆนะคะสำหรับฤดูกาลที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็บอกเลยว่าบอสบอยศิริชัยน่ะจัดหนักจัดเต็มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเรื่องแบบว่าเรื่องการแสดงหรือบุคลากรนะคะในวงต้องเป็นระเบียบนะคะคุณผู้ชมคะก็คือรักษากฎนี่แหละค่ะพี่น้องคะถ้าใครรักษาไม่ได้หรือว่าทางบอสบอยเองเนี่ยก็คือเด็ดขาดแล้วนะคะบอสสามารถอนุรมได้อีกแล้วคำใดก็คือคำนั้นแหละค่ะพี่น้องคะกฎคือกฎในที่ทำงานก็คือทำงานนะคะส่วนคุณจะกลับบ้านก็เป็นหน้าที่เรื่องส่วนตัวของคุณนะคะต้องแยกแยะให้ได้นะคะพี่น้องคะ คนเนาะคนสร้างคิดได้เนาะว่าสิยุบวงคิวงานเต็มขนาดนี้ปังบ่ไหวแล้วสิยุบวงได้จังใดคือคิดได้ว่าซั่นว่า เขามีพร้อมทุกอย่างก็หาเรื่องให้เนาะ สุดยอดจ้าผู้นำใจเกินร้อยขอให้ปังๆไปหน้าเด้อจ้าขายต่อเพื่อต่อยอดผลงานให้มันดีขึ้นไปปังๆขึ้นนี่คือความคิดของผู้นำที่แท้ทรูนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นความคิดที่ดีความคิดของผู้นำนะคะความคิดของผู้ที่เจริญแล้วนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันณตรงนี้นะคะพี่น้องค่ะที่บอสบอยนะคะมาประกาศขายรถขายชุดพี่น้องค่ะเพื่อที่จะเปลี่ยนใหม่นะคะบ่แม่นว่าสิยุบวงเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดไปปล่อยข่าวบ่ดีของเพิ่นไปก็ไปแก้ข่าวให้เพิ่นนำเนี่ยเด้อค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะหลายคนนี่หูเบาก็เชื่อไปมั่วเลยนะคะอยากให้มาฟังจากปากบอสบอยศิริชัยเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบ่ได้สิปล่อยสิยุบวงเด้อพี่น้องค่ะปล่อยเพื่อจะซื้อใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็ชุดเก่านี่มันก็หลายแล้วก็เลยอยากปล่อยออกแล้วก็สิได้แบบเตรียมชุดใหม่ทั้งเบิดเลยนะคะเพื่อฤดูกาลหน้าย่อมปังกว่าเดิมแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะหลายๆคนนี่รอติดตามแล้วนะคะอยากให้เปิดฤดูกาลหน้าแล้วนะคะพี่น้องค่ะรับรองว่าคิวงานนี้แน่นเอียดแน่นอนค่ะคุณผู้ชม ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆด้วยนะคะสำหรับบอสบอยศิริชัยแล้วก็ซอแอนอรดีนะคะช่วงนี้ปิดวงของหมอลำใจเกินร้อยแต่ว่าทางอรดีแบนด์นะคะก็ยังดำเนินการทำหน้าที่แสดงคอนเสิร์ตต่อไปนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางบอสแล้วก็ทางบอสบอยเองเนี่ยก็ได้ไปอ่าไปติดตามซ้อนะคะพี่น้องค่ะไปเป็นบอดี้การ์ดให้ซ้อนะคะล่าสุดนี้นะคะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ผู้ใดได้ยินข่าวบ่ดีของเพิ่นมาก็ไปแก้ข่าวให้เพิ่นนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนวันนี้นะคะทางเราต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะส่วนวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ